สวัสดีค่ะ คดีมรดกเนาะค่ะ คดีคนรวย ซึ่งก็เป็นคดีใหญ่ค่ะ สู้กันประมาณ2ปีเกือบ3ปี สุดท้ายแล้วทางเราก็เป็นฝ่ายชนะเนาะค่ะ <laughs> เป็นเรื่องภูมิใจนิดนึงเพราะว่า เรื่องมันก็คือว่า ครอบครัวนี้มีลูก3คน พ่อเสียเมื่อ เกือบ3ปีที่แล้วคือกันค่ะ เหลือแต่แม่อายุ90ปี ซึ่งก็คือ แม่เนี่ย มอบอำนาจให้ลูกชายเป็นผู้จัดการมรดกทั้งหมดเนาะค่ะ ซึ่งครอบครัวนี้มีลูก3คนก็คือลูกชายคนโต ลูกสาวคนกลางกับคนเล็กเนาะค่ะ เป็นหยังแม่ต้องยกมรดกให้ลูกชายเป็นคนจัดการ เพราะว่าตอนนี้แม่อายุ90เนาะค่ะ ก็คือ คนแก่แล้ว แล้วก็เฮ็ดหยังบ่ค่อยสะดวก แล้วก็ที่สำคัญคือลูกชายเป็นคนดูแลค่ะ เป็นคนดูแล ลูกชายบ่ทันได้แต่งงานบ่มีลูกมีเมีย คนดูแลมรดกให้แม่เนาะค่ะ บัดนี้คดีเนี่ยที่ฟ้องกันเนี่ยบ่แม่นทั้งหมดของมรดกส่วนทั้งหมดเด้ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเป็น ที่ดิน เกือบไร่หนึ่งหรือไร่หนึ่งเต็มๆนี่ค่ะ ในเมืองเมืองหนึ่งอยู่ในตัวเมืองเลย ซึ่งเป็นมูลค่าที่ดินมูลค่าสูงค่ะ ประเมินราคาแล้วก็ประมาณล้านกว่าขึ้นค่ะ ล้านกว่าออโรค่ะ ล้านกว่ายูโรขึ้น พ่อมีความประสงค์ที่สิยกที่ดินอันนี้ให้สมาคมสมาคมหนึ่งเนาะค่ะ ผู้เฒ่าอะค่ะ ก็คือพบปะผู้คนในสมาคมก็มีความผูกพันก็เลยยกที่ดินหม้องนี้ให้สมาคมเป็นใช้ในการบริหารจัดการเนาะค่ะ ซึ่งหลังจากพ่อตายแม่ก็เลยยกที่ดินเนี่ยให้สมาคมไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากการเสียชีวิตของพ่อเนาะค่ะ ลูก3คนก็มาเบิ่งมรดก ส่วนมากมรดกสิยกให้พี่ชายค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกพี่ชายเป็นคนดูแลเนาะค่ะ จนลูกสาวเนี่ยบ่ยอม จะขอเอาที่ดินผืนนี้กลับคืนมาค่ะ จึงทำการฟ้องแม่ ว่าบ่ได้แจ้งว่าที่ดินผืนนี้ยกให้ทางสมาคมแล้วฟ้องสิเอาที่ดินผืนนี้ต้องมีส่วนแบ่งคันแม่เต็มใจที่สิมอบที่ดินมรดกนี้ให้สมาคมแม่ต้องแบ่งเงินให้นะคะ แบ่งเงินให้ลูกสาวเนาะค่ะ คนที่ฟ้องร้องเนี่ย จะมีลูกสาวคนหนึ่งอะค่ะฟ้องร้องแบบเป็นโตดำเนินการเลย แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็บ่ปานใดค่ะ ก็มีอีกคนหนึ่งแล้วบ่ยอมสู้กันจนถึงที่สุดสู้แบบชนิดที่ว่า เสียค่าทนายแพงสู้จน สุดท้ายอะ ก็ต่างคนก็ต่างสู้เนาะค่ะ คนรวยยอมกันบ่ได้ แล้วก็มูลค่าของ ทรัพย์สินก็แพงนะคะ ก็คือบ่ยอมกันด้วยความบ่พอใจของลูกสาวก็บ่พอใจพ่อแม่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วว่าเป็นหยังคือให้ พี่ชายเป็นคนจัดการมรดกคนเดียวเนาะค่ะ แล้วที่ว่าเป็นหยัง คือภูมิใจเป็นคดีที่ภูมิใจก็เพราะว่า ทนายฝั่งนั่นนะคะเป็นสำนักงานทนายใหญ่ มีทนายทำงานหลายคนเนาะค่ะ ซึ่งทางเราก็ทำงานผู้เดียว สู้กันมา2 ปีเกือบ3 ปี ฝั่งนั้นทำทุกอย่างค่ะ เพื่อที่สิเอาชนะ ทั้งไปฟ้องสภาทนายความนะคะ ฟ้องให้ทนายอีกคนหนึ่งไปฟ้องสภาทนายความ แล้วทนายอีกคนหนึ่งก็พยายามงัดข้อกฎหมายเกี่ยวกับมรดกเข้าทางศาลทางเราก็เลยต้องทำงานสองฝั่งค่ะ ทั้งอธิบายให้สภาทนายความเข้าใจ ประเด็นที่เขาฟ้องสภาทนายความก็คือว่า ทางเรานี่บ่มีสิทธิ์ คือจากการที่ต่อสู้มาแล้วเขาก็เสียเปรียบเสียเปรียบเสียเปรียบ เขาก็เลยพยายามสิให้เราเนี่ย บ่ทำคดีนี้ต่อ โดยเข้าหาสภาทนายความ แจ้งว่าเราบ่มีสิทธิ์ที่สิ present หรือว่าว่าความให้ลูกความคนนี้กับ สมาคมนี้ เพราะว่ามันสิมีข้อบังคับของกฎหมายอยู่เยอรมันเนาะค่ะว่า ถ้า ลูกความสองคน บ่ได้ฟ้องด้วยจุดหมายเดียวกัน ทนายคนเดียวบ่สามารถทำคดีได้ จุดหมายเดียวกันก็คือว่าความต้องการของลูกความเราต้องการที่สิ แย่งเรื่องมรดกกับ ลูกความเขาก็คือฝ่ายตรงข้ามก็คือน้องสาวนี่ค่ะ แต่ทางสมาคมนี่อาจจะบ่ต้องการสิมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องมรดก เขาบ่ต้องการ ยุ่งเกี่ยว แต่ว่าเราเอาเขามาเกี่ยวข้องเพราะว่า มันสิมีส่วนที่ว่าเขาจะต้องขอคืนมรดกเนาะค่ะทางฝ่ายตรงข้ามต้องการขอคืนมรดก ซึ่ง เป็นจุดประสงค์ของลูกความบ่ตรงกัน เขาก็เลยเอาเรื่องนี้เข้าสภาทนายความให้สภาทนายความปลดทางเราบ่ให้เว้าความบ่ให้ว่าความต่อค่ะ เพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาตั้งแต่สู้กันมาเขามีข้อได้เปรียบ ซึ่งเราทั้ง ต้องไปแก้ต้องงัดข้อกฎหมายขึ้นมาแก้ต่างกับ สภาทนายความไหนจะต้องสู้กันในศาล ต่อไปเขามีหลายคนนะคะถึงเรามีคนคนเดียว แล้วก็เรื่องสภาทนายความตกไปสภาทนายความเห็นว่าเราสามารถที่สิเว้าความนี้ได้ เราก็สู้กันต่อในศาล ซึ่งศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วตัดสินแล้วให้ทางเราเป็นฝ่ายชนะ เขาก็เลยอุทธรณ์ค่ะ อุทธรณ์ขึ้นไป สู้กันไปอีกยาวค่ะ แล้วก็คือบอกเลยค่ะ เขาพยายามทุกอย่าง ต่างคนหาหกคนต่างหาข้อกฎหมายมาสู้หาข้อกฎหมายมาสู้จนมันในที่สุด ศาลให้ deadline เนาะค่ะว่าทางเราต้อง แก้ต่างอันนี้ศาลอุทธรณ์เนาะค่ะ ทางเราต้องแสดงความเห็นหม้องนี้เพื่อสิโต้แย้งว่าเป็นอิหยังจั่งซี้ค่ะ เพื่อสิโต้แย้งในการทำคดีหรือชนะคดีหรือหยังต่อไป เมื่อศาลแจ้งมาแล้วเนาะค่ะว่า deadline ที่จะต้องสุดท้ายก่อนศาลสิตัดสินนี่เป็นวันที่นี้วันที่นี้ แล้วก่อนจะฮอด deadline ประมาณ3 มื้อค่ะ ก่อนที่เราสิส่งเรื่องเข้าไป ทางฝ่ายตรงข้าม มื้อแรกส่ง ส่งเรื่องมาให้อ่านเพื่อที่เราต้องเสียเวลาอ่านตรงเนี้ย50หน้า รายละเอียด detail 50หน้า มื้อที่สองส่งมาอีก มื้อที่สองก่อนสิ deadline เนาะค่ะ ก่อนเราสิส่งสำนวนเข้าไปให้ศาลก่อนสิ deadline อีก25หน้า นี่ก็สังเกตเห็นเนาะค่ะว่าสเตฟานนี่เครียดเลยแหละ เครียดไหนจะส่งเรื่องคำร้องเข้าศาลไหนจะมาเสียเวลาอ่านสิ่งที่ทางนั้นส่งมาให้เนาะค่ะ สิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามส่งมาให้ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็นอนบ่หลับ นี่ก็สังเกตเห็นก็เลยถามว่าเป็นหยัง เพิ่นเลยว่าทางนั้นน่ะส่งรึๆมาให้70กว่าหน้า100หน้าอ่านภายในมื้อสองมื้อนี่มันสิทันเหรอ แล้วก็สิ่งที่ส่งมานี่ เพิ่นก็เห็นว่าเป็นแต่เรื่องเดิมๆที่เคยสู้กันมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นก็มาอ่านย้อนอีก คือเขาพยายามกวนนะคะ เขาพยายามก่อกวน ก็เลยบอก อันนี้ก็มีส่วน อันนี้ถึงภูมิใจค่ะ มีส่วนว่าจั่งซั้นก็ mark highlight ไปจักหน้าจักหน้าที่เพิ่นเขียนมาย้อนตั้งแต่เรื่องเก่ามาเว้าเรื่องเดิมๆ เป็นการไซโคเฮานี่ ให้เสียเวลาให้ศาลให้ผู้พิพากษาเสียเวลาอ่านนำนี่ mark เข้าไปว่าอันใดคือเก่าอันใดคือเก่าอันใดคือเก่าเขียนมาแต่เรื่องเดิมๆเพื่อที่ให้เราเสียเวลาอ่าน เพราะว่าคำให้การสำนวนของแต่ละฝ่ายนี่ค่ะคันอ่านบ่ละเอียดเราหลุดไปประเด็นสำคัญสักประเด็นหนึ่งสิมีโอกาสเฮ็ดให้เราเนี่ยแพ้คดีได้เนาะค่ะก็ต้องเสียเวลาอ่านเสียเวลาอ่าน70กว่าหน้าเกือบ100หน้าภายใน2มื้อก่อนที่เราสิส่งสำนวนเข้าไปเนี่ย อันนี้คือเป็นการไซโคบอกจุดนี้ให้ผู้พิพากษาเน้นเบิ่งเลยว่าจริงหรือบ่จริง ที่เขาเว้าแต่เรื่องเดิมๆเว้าเรื่องเดิมๆนั้นมันคือการเล่นซ่อนหาสำหรับเราแล้ว สุดท้ายบ่ฮู้จั่งใดค่ะ ทันเวลาพอดีในเดดไลน์ของศาลที่กำหนดให้เราส่งสำนวนเข้าไป แย้งเนาะค่ะ จนสุดท้ายแล้ว ตัดสินคดีนี้เราชนะในศาลที่สองแล้วศาลถือว่าเป็นการตัดสินเด็ดขาดบ่ให้ถึงศาลฎีกาให้ถือว่าคำตัดสินในศาลอุทธรณ์ชนะแล้วทางเราก็เลยเป็นอีกคดีหนึ่งที่ภูมิใจค่ะ ภูมิใจเพราะว่าทางเรานี่ทำงานหนัก ทนายคนเดียว สู้กับทนายเป็น5-6คนในอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ นี่ก็คือเป็นคดีลิสในความภูมิใจคดีใหญ่คดีมรดกของคนรวยเนาะค่ะ สู้กันคนรวยนี่ เสียเงินก็ได้บ่ยอมเสียหน้า <laughs> แต่ว่าศาลตัดสินแล้ว คดีนี้เฮาชนะ ฝั่งเฮาชนะ ถือว่าจบไป แต่ว่าในเรื่องมรดกเขายังมีอีกหลายเรื่องที่ฟ้องกันอยู่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แค่ว่าอยากเอาที่ดินคืนจากสมาคม แต่ว่าเรื่องมรดกในส่วนของเขานี่ยังอีกเต็มค่ะ ยังอีกเต็ม มรดกที่บ่แม่นให้ผู้อื่น มรดกที่เขาต้องจัดการอีกค่ะ ยังเหลืออีกเยอะมากค่ะ